สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็กลับมาพบกับรายการ โอเค หนูน้อยอัจฉริยะพระคัมภีร์กับวันนี้พวกเรานะคะ วันนี้เราก็ได้เรียนรู้เรื่องราวเกี่ยวกับอะไรบ้างขอเชิญไปติดตามในละครด้วยกันค่ะ
ข้าคือ อิสอัคบุตรของอับราฮัม ตอนนี้ข้าก็มีภรรยา หนึ่งคน ที่ชื่อว่าเลเบคา เลเบคา เลเบคา มานี่ ข้ามีบุตรสองคน เป็นผู้ชายทั้งสองคน คนแรก ชื่อว่าเอซาว ลูกชายคนโตของข้ามีนิสัยที่ชอบล่าสัตว์ฆ่าสัตว์ บุตรชายคนเล็กของข้าชื่อยาโคบ ลูกชายคนเล็กของข้าชอบอยู่แต่บ้าน อยู่แต่เรือนทำกับข้าวทำกับปลาทำความสะอาดบ้าน แต่ ข้า รักเอซาวเยอะกว่ายาโคบเพราะอะไรรู้ไหม เพราะว่า เอซาวเป็นคนที่แข็งแรง เอซาว อ่า เจ้ายาโคบออกมา นี่คือครอบครัวของข้า วันหนึ่ง หลังจาก เอซาว ได้ฆ่ากวาง เป็นกวาง เอซาวก็ รู้สึกกลับมาที่บ้านปุ๊บหิวข้าวมาก และในบ้านมันไม่มีอะไรกิน แต่ บุตรชายคนเล็กเขากำลังทำอย่างหนึ่งทำกับข้าว หอมเอซาวคนนี้ ขอ ขอยาโคบว่าข้าขอกิน อาหารของเจ้าหน่อย และเจ้ายาโคบนะ แบบ คิดแผนการไง ว่าจะเอาบุตรหัวปี บุตรหัวปีหมายถึงคนที่ อ่าคนที่เป็นอ่าณเวลานั้นเนาะใครใครที่เป็นลูกชายคนโตนะจะได้รับการอวยพรที่มาจากคุณพ่อสืบพูดง่ายๆสืบทอดมรดกจากคุณพ่ออีกทีหนึ่งและเจ้าเอซาวเออยาโคบเนี่ยอยากได้ อยากได้มรดกจากคุณพ่อ เลย เอาข้อต่อรอง บอกกับพี่ชายว่า พี่เอซาวงั้นเจ้าต้องแลกกับบุตรหัวปีหรือว่ามรดก ให้กับข้า แล้วณเวลาเจ้าเอซาวพี่ชายคนโตรู้สึกหิวข้าวมากณเวลานั้นแล้วก็มีรู้สึกว่าตัวเองอะ บุตรหัวปีหรือว่ามรดกของของคุณพ่อที่ตัวเองต้องสืบสืบทอดใช่ไหมมันไม่สำคัญณเวลานั้นตัวเองหิวข้าวมากไงจนแบบรับปากกับ น้องชายยาโคบว่าเอาไปเลยบุตรหัวปีข้าไม่เอาข้าจะเอากับข้าวที่เจ้าทำเนี่ยเอามาให้ข้าอย่างนั้นสองพี่น้องก็ทำข้อตกลงกันว่า แลกกันนี่เป็นเหตุการณ์ครั้งที่หนึ่งนะที่เอซาวไม่ให้ความสำคัญกับมรดกของคุณพ่อคืออิสอัค ถัดมาณเวลานั้น อิสอัคเริ่มแก่ลงได้นอนลง ตายอ่ะณเวลานั้น อิสอัคหุงข้าว เอซาว เอซาว เจ้ามาอยู่ข้างๆข้าหน่อยณเวลานั้นเอซาวมีขนมีขนที่แขนนะยาวมาก ยาวมาก ขยับมาใกล้ๆขยับมาใกล้ๆเนื้อสัตว์มาให้ข้ากินและข้าจะเอา คำอวยพร มอบให้กับเจ้าเจ้าต้องต้องไปทำตามในสิ่งที่ข้าบอกณเวลานั้นเรเบคาภรรยาอันแสนสวยของข้า ได้ยินได้ยินว่า อิสอัค จะมอบมรดกให้กับเอซาวแต่เรเบคาไม่ชอบเอซาวเข้าใจไหมรักยาโคบมากกว่าเมื่อเรเบคาได้ยินเรื่องนี้ปุ๊บ แม่ก็ได้เตรียมอาหาร ให้มื้อสุดท้ายกับอิสอัคหรือว่าคุณพ่อของเขา สามีของเขาแล้วก็ให้ยาโคบนะ เอากับข้าวอันนี้ไปให้อิสอัคกิน แล้วสิ่งหนึ่งที่ เรเบคาที่สังเกตกับเอซาวได้นะ เอซาวเป็นคนที่อะไรนะ เออขนยาวขนเยอะใช่ไหมแล้วมีแบบคาวแบบนี้เต็มเหมือนเหมือนกับพี่เนี่ยเต็มเพราะว่าคุณพ่อคืออิสอัคคนเนี้ยเขามองไม่สามารถมองเห็นด้วยตาเปล่าอะไรแต่เขาต้องคลำดูไงว่าเอออันนี้ใช่เอซาวไหมแบบเนี้ยจึงแบบวางแผนงานเออแผนการด้วยกันสองแม่ลูกตอนนี้เจ้าเอาเจ้าทำกับข้าวมาให้ข้าแล้วใช่ไหม เจ้าคือเอซาวใช่ไหม เจ้าคือ เอซาวบุตรชายคนโตของข้าใช่ไหมเอ๊ะแต่ผิวพรรณของเจ้าช่างนิ่มเหลือเกินเหมือนกับเจ้าเป็นยาโคบแต่ก็ไม่ใช่ยาโคบก็ไม่มีขนนะ อ่ะอย่างนั้นข้าก็จะรับประทานอาหารมื้อที่เจ้ามาทำให้กับข้าเป็นชนชาติใหญ่เออแล้วก็เจ้าจะเป็น ชนชาติที่มีอำนาจแล้วก็มีลูกดกทวีเหมือนกับทะเลเหมือนกับดวงดาวยาโคบอ่ะ เขาก็ออกจากที่นั่นไปนะแล้วก็เอซาวเอซาวมาเอซาว ทำกับข้าวเสร็จมาให้อิสอัคกินอ่ะเจ้าคือเอซาวเหรอ เอาเมื่อกี้ข้าก็ได้เอาคำอวยพรแล้วก็ได้กินกับข้าวฝีมือของเจ้าแล้วไม่ใช่เหรอ โอ้ยอย่างนั้นข้าคง คิดว่าเป็นน้องชายของเจ้า ที่มาหลอกข้าให้ข้า อวยพรเมื่อเอซาวได้ยินแบบนี้นะเอซาวก็โวยวายโวยวายคุณพ่อไม่มีคำอวยพรแล้วเหรอไม่เหลือคำอวยพรจากพระเจ้าเลยเหรอ อิสอัคเนาะก็บอกตรงๆกับลูกชื่อเอซาวว่าไม่มีแล้วไม่มีแล้วหลังจากนั้นอิสอัคเออเนาะอิสอัคไม่รู้จะทำอย่างไรอิสอัคได้บอกกับเอซาวว่าเจ้า จะต้องทำงาน แล้วเจ้าจะได้เก็บเกี่ยวในสิ่งที่เจ้าได้ทำงานลงไปได้หว่านลงไปแต่เจ้า จะอยู่ใต้บังคับบัญชาของน้องชายของเจ้าคือเจ้าไม่มีอำนาจเหนือกว่าน้องชายของเจ้า เอซาวได้ยินแบบนี้ปุ๊บนะเอซาวก็โมโหโมโหแล้วก็ จะไล่เออจะไปฆ่ายาโคบเรเบคาบอกกับยาโคบว่า ให้ ให้ยาโคบคนนี้นะเก็บข้าวของย้ายออกจากบ้านตรงนี้ไปอยู่กับญาติของแม่อีกฝั่งหนึ่ง หลังจากนั้นนะยาโคบนะเขาก็ทำตามในสิ่งที่คุณแม่เรเบคาบอกเพราะว่าเรเบคาไม่อยากให้ลูกทั้งสองคนฆ่าฟันกันหลังจากนั้นยาโคบก็ไปไป
วันนี้เราได้ชมละครไปแล้วนะคะซึ่งเกี่ยวกับเรื่องอะไรเอ่ย
เอซาว
อ่าเรื่องของเอซาวกับยาโคบนะคะซึ่งเราได้ชมไปแล้วเอซาวกับยาโคบเนี่ยเป็นลูกแฝดใครเป็นพี่คนโตเอ่ย
เอซา
เอซาวโอเคจำได้เนาะโอเคค่ะทีนี้นะคะเมื่อกี้เราได้ชมละครไปแล้วใครที่ตั้งใจดูนะคะทุกคนจะตอบคำถามได้แน่นอน น้องๆพร้อมยังเอ่ย คำถามเช่นเคยก็คือจะเป็นกลุ่มเด็กเล็กก่อนนะคะ
ไม่ใช่ไม่ใช่
โอเค กลุ่ม A ได้แก่สตางค์กลุ่ม B ได้แก่
โอเค
ออแกนสองคนที่พร้อมตอบได้ยังคะโอเคค่ะแล้วเอาขึ้นมาเลยค่ะคุณพ่ออิสอาเนี่ยมีลูกสองคนใช่ไหมอ่ามีลูกสองคนนั้นนะมีชื่อว่าอะไรบ้าง
ไม่พอค่ะ ยากอบ
ยาโคบไม่ใช่
ไม่ใช่ ยาโค ยาโค
ยาโคบแล้ว
เอซา
ยาโคบแล้วก็เอซาว โอเค ได้หนึ่งหนึ่งเท่ากันค่ะไปเลยคำถามที่สองถามว่า คนที่ชื่อเอซาวเนี่ยเป็นพี่หรือว่าน้อง
พี่
พี่เอซาวเนี่ยชอบทำอะไร
ข้าสัตว์ข้าสัตว์
ล่าสัตว์ฆ่าสัตว์ใช่ไหมถูกต้องค่ะแล้วคนที่ชื่อน้องยาโคบเนี่ยชอบทำอะไรคะลูก
อยู่บ้าน
ชอบอยู่บ้านแล้วก็
ทำอาหาร
ทำอาหารชอบอยู่บ้านชอบทำอาหารแล้วก็ชอบช่วยเหลือคุณแม่ใช่ไหมคะโอเคถูกต้องค่ะปรบมือให้เลย คุณแม่มีชื่อว่าอะไร คุณแม่มีชื่อว่าอะไร
เรเบคาเรเบคา
เรเบคาเรเบคาเนี่ยรักใครมากที่สุด
ยาโค
ยาโคบแล้วคุณพ่อ รักใครมากที่สุดใครคะ
เอซาว
เอซาวถูกต้องค่ะ โอเคได้หนึ่งหนึ่งค่ะ คำว่าพี่ชาย คำว่าพี่ชายหรือว่าคำว่าพี่คนโตเหรอใช้ ใช้คำว่าอะไรคะลูก ใช้คำว่าอะไรนะเอาไม่เอาแม่หัวปี อ่าถูกต้องค่ะ อ่ะ ทำไม ทำไมยาโคบถึงได้ สิทธิการเป็นบุตรหัวปี เอซาวไปทำอะไรคะเอซาวเอซาวเอาเอาอะไรไปแลก
เอาข้าวไปให้พ่อ
ไม่ใช่ มีใครตอบได้เอซาว
อ่ะแล้วนะเอซาวไปล่าสัตว์แล้วก็กลับมาแล้วเอซาวหิวข้าวแล้วเอซาวก็ไปขอยาโคบกินข้าว แล้วเอซาวเอ้ยแล้วยาโคบก็แบบว่าแบบว่าหาข้อต่อรองอ่ะนะเอซาวว่าถ้าแบบว่าให้กินข้าวแล้วต้องให้ของขวัญยาโคบ
พ่อได้อวยพรอะไรให้กับยาโคบ โอเค เราได้เรียนรู้เรื่องราวเกี่ยวกับเอซาวและก็ยาโคบใช่ไหมคะเพราะฉะนั้น เรื่องราวของเอซาวกับยาโคบสอนให้เรารู้ว่าอะไรบ้างคะให้กลุ่มละหนึ่งข้อหนึ่งข้ออ่ะกลุ่มนี้ก่อนเลยค่ะได้ข้อคิดจากเอซาวกับยาโคบว่า
เรื่องแบบว่า ให้ให้พี่น้องรักกันอ่ะแบบว่าถ้าเวลารักลูกอ่ะให้แบบรักแบบเสมอกันอ่ะให้รักเท่าเท่ากัน
อ๋อคุณแม่กับคุณพ่อต้องรักลูกเท่ากันใช่ไหมคะอ่าโอเคอ่ะฝั่งนี้ล่ะคะได้ข้อคิดว่ายังไงเอ่ย
ให้คุณพ่อคุณแม่และลูกเท่ากันแล้วก็ให้พี่น้องอ่ะ รักกัน
อ่ะพวกเรารู้ไหมคะว่าเอซาวมีนิสัยยังไง
ชอบล่าสัตว์ เอซาวมีนิสัยชอบล่าสัตว์
นิสัยชอบล่าสัตว์ไม่ค่อยชอบอยู่บ้าน มีนิสัยอย่างหนึ่งก็คือเป็นคนที่ไม่ค่อยเชื่อฟังคุณแม่ ไม่ค่อยเชื่อฟังคุณพ่อคุณแม่เท่าไหร่คือเป็นคนที่ตามใจอ่ะ ตามใจตัวเอง ตามใจตัวเองเนาะรู้ไหม เอซาวอ่ะมีภรรยา มีภรรยาแต่งงานกับภรรยาที่ไม่เป็น คริสเตียน พ่อแม่บอกว่าไม่ใช่คริสเตียนนะลูกอย่าเพิ่งแต่งเอซาวเชื่อไหม
ไม่เชื่อ
ไม่เชื่อฟังเอซาวก็เลยแต่งงานกับผู้หญิงที่ไม่เป็นคริสเตียนและก็สิ่งเหล่านี้ทำให้คุณแม่ปวดหัว
ก็เลยไม่รัก
อ่าเหตุผลที่แม่ไม่รักเอซาวเพราะว่าอะไรรู้ไหม
ดื้อ
อ่าเพราะว่าเอซาวมันดื้อ เอซาวมันดื้อเนาะไม่ใช่ไม่รักหรอกคุณแม่ก็รักแหละแต่ว่ารักยาโคบมากกว่าเพราะว่ายาโคบนี่เป็นคนที่อะไรคะมีนิสัยยังไง อ่ามีนิสัยที่ ว่านอนสอนง่ายอยู่บ้านแล้วก็เป็นคนที่ช่วยเหลือ คุณแม่ตลอดเนาะเลยค่ะก็เลยอยากให้น้อง ได้สิ่งนี้เพราะคุณแม่เชื่อและมั่นใจว่า เมื่อยาโคบได้มรดกไปหรือว่าคำอวยพรไปเนี่ยยาโคบจะดูแลได้ดีกว่าใครคะ
เอซาว
เอซาวคำพรจากคุณพ่อคุณแม่เนี่ยสำคัญมากเนาะเพราะว่า พระเจ้าใส่คำอวยพร ให้กับคุณพ่อและคุณพ่อก็มาอวยพรพวกเราต่อเพราะฉะนั้นอย่าลืมนะลูกทุกวันนี้เราใช้ชีวิตอยู่ทุกวันนี้ เราจะได้รับคำอวยพรจากคุณพ่อคุณแม่หรือว่าเราจะได้รับคำบ่นจากคุณพ่อคุณแม่อันไหนมากกว่า คำบ่นหรือว่าคำอวยพร นั่นแหละ นั่นแหละ เราต้องทำตัวให้คุณพ่อคุณแม่เนี่ยอวยพรในตัวเราให้ได้ เข้าใจไหมคะ มากกว่าคำบ่นนะคะ ถ้าเราได้รับคำบ่นจากคุณพ่อคุณแม่บ่อยๆ ชีวิตเราก็จะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นเราต้องพยายามให้คุณพ่อคุณแม่เนี่ยอวยพรในชีวิตของเราให้ได้ แล้วการที่คุณพ่อคุณแม่อวยพรเราเราต้องทำตัวยังไง ก็เชื่อฟังคุณพ่อคุณแม่ ช่วยงานบ้าน ช่วยเหลือคุณพ่อคุณแม่ใช่ไหมคะ ก็จำเอาไว้นะ ยาโคบได้รับคำอวยพรจากคุณพ่อมากกว่าคำบ่น แต่เอซาวไม่ได้รับสิ่งนี้ เพราะว่าเอซาวทำตัวเอง เราจำเป็นต้องทำให้คุณพ่อคุณแม่เชื่อมั่นในตัวเรา เข้าใจไหมคะลูกทำให้คุณพ่อคุณแม่เชื่อมั่นในตัวเราว่า ตัวเราเนี่ยดูแลตัวเองได้ คุณพ่อคุณแม่ไว้ใจในตัวเราได้อะลูกเนาะ เพราะฉะนั้นตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปน้องๆจำไว้นะลูก เราจะต้องให้คุณแม่เนี่ยบ่นน้อยลงให้ได้ เราจะต้องทำให้คุณพ่อคุณ
ไม่มีทาง
ทำไม
ทำดีก็บ่นทำไม่ดีก็บ่น ทำงานที่แม่ไม่เคยเห็นเลยเวลาเล่นโทรศัพท์ที่เห็นตลอด
ใช่เลย
โอเคเพราะฉะนั้นวันหลังเนี่ย บอกคุณแม่ด้วย คุณแม่คะหนูจะกวาดบ้านนะคะ คุณแม่คะหนูล้างจานนะคะอะไรอย่างเงี้ยเนาะวันหลังก็บอกแม่ด้วยแม่จะได้รู้นะคะเราก่อนเรียบร้อยเราก็บอกว่าหนูทำแล้วค่ะคุณแม่ ถ้าไม่สะอาด
ทำไม่สะอาดแม่
ถ้าไม่สะอาด เดี๋ยวหนูจะทำต่ออีกค่ะ
โอ้โห
วันนี้พวกเราขอลาไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันที่หน้านะคะ
สวัสดีค่ะ